รู้ไหมคะ สิ่งที่ยากที่สุดของการรักษาช้างคืออะไร ก็คือการที่ช้างพูดไม่ได้ สื่อสารให้เราเข้าใจไม่ได้ ว่าเขาเจ็บตรงไหนปวดตรงไหน และวันนี้นะคะ หมอก็มีช้างป่วย ที่เจ้าของช้างแจ้งเพียงว่าช้างมีอาการซึม และกินอาหารน้อยลงจนร่างกายซูบผอม ซึ่งเจ้าของช้างเองก็เดาไม่ได้เลยว่า ช้างป่วยเป็นอะไร หมอเตรียมน้ำเกลือไปประมาณ 200 ขวด และเตรียมยาไปจำนวนมาก เพื่อรับมือกับอาการป่วยของช้าง ที่เดาไม่ได้เลยว่าช้างจะป่วยเป็นอะไร หมอออกเดินทางไปยังจังหวัดพังงาค่ะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ทางเข้าไปหาช้างเป็นสะพานค่อนข้างแคบเลย ขับไปก็หวาดเสียวไปค่ะ เนื่องด้วยทางแคบก็เลยขับรถชนเสาซะงั้น เจ้าเสือดำก็เลยถลอกนิดหน่อยค่ะ หมอก็ได้พบกับสีดอแบ็คแฮม ย้อนกลับไปเมื่อ 1 เดือนก่อน แบ็คแฮมอยู่ในช่วงตกมันค่ะ ดุร้ายจนไม่มีใครสามารถเข้าใกล้ได้เลย หมอเลยจำเป็นต้องใช้ปืนยิงยาซึม เพื่อควบคุมสีดอแบ็คแฮมในครั้งนั้น จนทำให้ช้างและก็คนปลอดภัยค่ะ หลังจากวันนั้นก็ผ่านมา 1 เดือนแล้ว ไม่คิดว่าจะได้มาเจอกันอีกรอบ ถึงตอนนี้หมอก็ยังตอบไม่ได้เลยว่าแบ็คแฮมป่วยเป็นอะไร อะไรที่ทำให้เขามีอาการซึม จากการซักประวัติจากพี่ควานก็ไม่ได้พบสิ่งผิดปกติใดๆเลยค่ะ แล้วสาเหตุการซึมของเขาเกิดจากอะไรกันแน่ ถ้าช้างพูดได้ก็คงดี และเนื่องจากเขากินอาหารน้อยลงจนร่างกายซูบผอม หมอจำเป็นที่จะต้องให้น้ำเกลือเพื่อไม่ให้เขาอ่อนแรงค่ะ หมอก็เลยใช้ต้นปาล์มเป็นหลักให้น้ำเกลือแบบนี้นะคะ และยาที่หมอจะให้อันดับแรกก็คือยาลดปวดค่ะ อย่างที่เคยบอกว่าช้างเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ใจน้อย แค่อาการปวดก็ทำให้เขาถึงแก่ชีวิตได้ และการที่เขาซึมกินอาหารน้อย ก็อาจจะมาจากอาการปวดที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัว จนทำให้เขาไม่อยากกินอาหารนั่นเองค่ะ ระหว่างที่หมอเปิดเส้นนั้นนะคะ เจ้าแบ็คแฮมก็นิ่งมากๆค่ะ ดวงตาดูอิดโรย และใบหูเย็นจัด มันยากเหมือนกันนะคะ ที่จะต้องเดาว่าเขาป่วยเป็นอะไร จากสีหน้าและแววตาของเขา สีดอแบ็คแฮมเป็นช้างที่ไม่ค่อยไว้ใจคนค่ะ ยิ่งคนที่เขาไม่ค่อยสนิทด้วย เพราะฉะนั้นทีมงานของหมอก็เลยต้องยืนให้ไกลจากช้างแบบนี้ เพื่อความปลอดภัยค่ะ การเปิดเส้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ช้างนิ่งมาก ไม่มีการต่อต้านเลย โดยหมอนะคะจะให้พี่ควานอยู่บนคอช้าง เพื่อเปลี่ยนน้ำเกลือเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ โดยยาที่หมอจะให้ลำดับถัดไปก็จะเป็นพวกยาลดกรดและรักษาแผลในกระเพาะนะคะ เพราะว่าการที่ช้างกินอาหารน้อยจะส่งผลต่อการผลิตกรดในกระเพาะอาหารทำให้กรดเกินและไม่สบายท้องได้เหมือนคนเลยค่ะ เพียงแต่ว่ายาช้างเนี่ยต้องใช้เยอะกว่าคนหลายสิบเท่า ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมการรักษาช้าง1เชือกถึงมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆ และนอกจากนั้นนะคะ หมอก็ยังให้ยาบำรุงกับแบ็คแฮมด้วยค่ะ เพื่อกระตุ้นให้เขาอยากกินอาหารมากขึ้น หมอเฝ้าดูอาการช้างไปสักพักนะคะ ก็พบว่าช้างยืนบิดตัวไปมา อ้าปากเป็นบางช่วง รวมถึงช่องท้องยังกางขึ้นเล็กน้อยค่ะ ซึ่งก็พอจะสันนิษฐานได้ว่าช้างอาจจะมีอาการปวดท้องนั่นเอง หมอก็เลยได้ให้ช้างเนี่ยกินยาถ่านดำเพื่อดูดซับสารพิษในลำไส้ค่ะ เมื่อให้น้ำเกลือและยาไปสักพัก ช้างก็ฉี่ออกมาแล้ว นั่นแสดงถึงว่าช้างได้รับน้ำเกลือที่เพียงพอแล้วค่ะ หลังจากเฝ้ากันมาจนถึงเย็น ช้างก็มีความอยากกินอาหาร หยิบอาหารขึ้นมากินเองแล้ว ทุกคนดีใจกันมากๆเลยค่ะ แต่ใดๆก็คือหมอก็ยังไม่ชะล่าใจนะคะ ก็เลยให้ยาแล้วก็น้ำเกลือกันไปถึงค่ำเลย จนในที่สุดเจ้าแบ็คแฮมก็ขับถ่ายออกมาค่ะ เป็นอุจจาระที่ไม่ปกติ เพราะว่าค่อนข้างติดกันเป็นทางยาว แล้วก็ไม่ค่อยเป็นก้อน ก็เลยทำให้หมอมั่นใจว่าสาเหตุที่เจ้าแบ็คแฮมซึมไม่กินอาหาร ก็เกิดจากอาการปวดท้องนั่นเองค่ะ จะกินไปได้ไงล่ะก็คนมันไม่สบายท้องอะเนาะ พอขับถ่ายอุจจาระออกมาแล้วนะคะ ช้างก็มีอาการร่าเริงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ โบกหูสะบัดหาง กินอาหารตลอดเวลา หมอก็เลยอุ่นใจขึ้นมาระดับหนึ่ง ก็เลยได้ถอดสายน้ำเกลือให้กับแบ็คแฮมค่ะ ฟังดูดีๆนะคะ เจ้าแบ็คแฮมก็ส่งเสียงร้องใหญ่เลย ซึ่งก่อนกลับนะคะ หมอก็ได้ฉีดยากระตุ้นลำไส้แบบอ่อนๆ เพื่อให้ลำไส้ขยับได้ดีขึ้นด้วยค่ะ พรุ่งนี้จะได้สบายท้อง สำหรับคืนนี้นั้นนะคะ หมอก็จะอยู่เฝ้าเจ้าแบ็คแฮมค่ะ เพื่อที่จะดูอาการแล้วก็รักษาในวันถัดไป เช้าวันต่อมานะคะ วันนี้แบ็คแฮมดูร่าเริงกว่าเมื่อวานมากๆ อาการปวดดีขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ หมอเตรียมยาแล้วก็น้ำเกลือเพื่อที่จะเปิดเส้นเหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่น่ายินดีก็คือวันนี้หูแบ็คแฮมไม่เย็นจัดเหมือนเมื่อวานแล้วค่ะ และวันนี้ก็ได้เก็บตัวอย่างเลือดไปตรวจด้วย เพื่อที่จะเพิ่มความมั่นใจว่าแบ็คแฮมเนี่ยจะไม่เป็นอะไรแล้วจริงๆ ตั้งแต่ต้นคลิปที่หมอเคยพูดว่าความยากของการรักษาช้างก็คือช้างพูดไม่ได้ เขาบอกไม่ได้เลยว่าเขาเจ็บตรงไหน อย่างเคสเนี้ยหมอรู้แค่ว่าเขาซึม แต่ซึมจากอะไรล่ะ คือเดายากมากๆ การจะวินิจฉัยได้ว่าเขาป่วยเป็นอะไร ก็ต้องมานั่งเฝ้าทั้งวันกันแบบนี้แหละค่ะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยแสดงอาการออกมาให้ชัดที่สุด หลังจากเฝ้ามา2วันหมอก็เลยรู้ว่า อ๋อ ที่ซึมเนี่ยก็เพราะว่าปวดท้อง ก็เลยได้แก้ปัญหาการปวดท้องไป เขาก็เลยดีขึ้นแบบนี้ค่ะ วันนี้หมอก็ยังคงให้ยาที่รักษาอาการปวดท้องเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เติมน้ำเกลือให้เขาสักเล็กน้อย เพื่อชดเชยที่เขากินอาหารน้อยมาหลายวัน อันนี้ก็เป็นยาบำรุงแบบกินนะคะ จัดให้กินแบบยาวๆเลย จะได้สุขภาพแข็งแรงขึ้นไวๆ หลังจากให้น้ำเกลือไปหลายขวด จนช้างโอเคขึ้นเยอะแล้ว หมอก็ได้ถอดสายน้ำเกลือให้ช้างค่ะ แน่ระหว่างถอดสายน้ำเกลือก็ยังกินไม่หยุดเลย หลังจากนั้นหมอก็ได้นำเลือดไปตรวจนะคะ ก็พบว่าสุขภาพของเจ้าแบ็คแฮมตอนนี้แข็งแรงดีแล้ว อุ่นใจได้แล้วค่ะ นี่น้องก็โชว์ยกพี่ควานไป1สเต็ป ซึ่งก่อนกลับนะคะ หมอก็ได้แจกเสื้อช่วยช้างให้กับพี่ควานด้วยค่ะ เป็นเสื้อที่ลูกเพจบางท่านนะคะ ซื้อแล้วก็ประสงค์ส่งต่อให้พี่ควาน เพื่อตอบแทนที่พี่ควานเนี่ยดูแลช้างในยามเจ็บป่วย วันนี้หมอได้นำมาแจกให้แล้วนะคะ การรักษาครั้งนี้ก็ยังฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมอย่างที่เคยบอกนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนสินค้าช่วยช้าง ทำให้หมอเนี่ยมีทุนในการรักษาช้างฟรีต่อไปค่ะ นึกไปนึกมาก็อยากให้ช้างพูดได้เหมือนกันนะเนี่ย จะได้บอกได้ว่าเจ็บตรงไหนปวดตรงไหน หมอก็จะได้รักษาได้ทันท่วงที แต่ยังไงวันนี้ก็ดีใจที่ทำให้ช้างอีกหนึ่งเชือกหายจากอาการเจ็บป่วยนะคะ หมอขอให้แบ็คแฮมมีสุขภาพแข็งแรงนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ